iPhone เปิดไม่ติดนะครับ เราควรเสียบชาร์จทิ้งไว้ไหมนะครับ คลิปนี้ครับ ปัญหาหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนนะครับ ก็คือเครื่อง iPhone ของคุณนะครับ ดับแล้วเปิดไม่ติดนะครับ กดปุ่มแล้วก็ยังไม่ติดนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ แล้วก็เสียบชาร์จแล้วก็ยังไม่ติดนะครับ พอยังไม่ติดนะครับ เราก็เสียบสายชาร์จต่อไปนะครับ เราควรจะทำแบบนี้ต่อไปหรือทำยังไงดีนะครับ ก่อนจะฟังต่อกดติดตามกดหัวใจแล้วแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับ user อย่างเรานะครับที่สามารถทำได้นะครับ เมื่อเราเจอปัญหาหน้าจอดับหรือเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ มีอยู่ สอง วิธีนะครับที่ user อย่างเราสามารถทำได้เอง อย่างแรกนะครับก็คือให้เราเสียบชาร์จ แล้วก็กด restart นะครับ วิธีการกด restart นะครับ แต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับ วิธีการกด restart หรือว่า hard reset นะครับ มีข้อมูลให้เราค้นหามากมายนะครับบน Google นะครับ แล้วก็ให้เราใช้พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็วิธีการ reset เครื่องเหล่านั้นนะครับ รุ่นนั้นๆนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนเบื้องต้นนะครับ ให้เราทำการเสียบชาร์จนะครับ แล้วก็กด reset นะครับ แล้วถ้ามันยังไม่ติดนะครับ ก็ให้เราเดาได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้นะครับ โทรศัพท์ของเรานะครับ เกิดปัญหาช็อตนะครับ เราไม่ควรชาร์จต่อนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ายังดื้อเสียบชาร์จทิ้งไว้นะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ มันจะทำให้ เสียมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็อย่างเช่น อย่างเช่น มันจะทำให้เครื่องร้อนมากกว่าเดิมนะครับ หรือ ตรงบริเวณที่มันช็อตนะครับ เกิดความเสียหายรุนแรงนะครับ หรืออาจจะมีโอกาสที่มันจะระเบิดหรือเสียหายหนักไปมากกว่านั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับห้ามทำนะครับ วิธีที่สองนะครับที่สามารถเช็คได้ด้วยตัวเองนั่นก็คือการเชื่อมโทรศัพท์มือถือกับคอมพิวเตอร์นะครับ ในกรณีที่เราเชื่อมได้แล้วนะครับ มันจะมีการแจ้งเตือนนะครับว่าคอมพิวเตอร์ของเราได้เชื่อมกับ โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นั่นแปลว่าโทรศัพท์ของเรานั้นอาจจะเป็นแค่ซอฟต์แวร์ค้าง หรือเป็นเครื่องค้างแค่นั้นเองนะครับ เราก็สามารถชาร์จทิ้งไว้ได้นะครับ โดยการชาร์จเข้าไป ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่ติดนะครับ นั่นแปลว่าเราไม่สามารถชาร์จต่อได้แล้วนะครับ เราต้องเอาออกนะครับ ก็แล้วก็สันนิษฐานได้นะครับว่า ตอนนี้โทรศัพท์ iPhone ของเรานะครับมีปัญหาบางอย่างนะครับ ที่ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนเช็คนะครับ สรุปนะครับก็คือเมื่อเครื่องของเรานั้นเปิดไม่ติดแล้ว แล้วเราลองทำทั้งสองวิธีนี้แล้วนะครับ เรายังไม่ติดนะครับ อย่าเสียบชาร์จทิ้งเอาไว้นะครับ เพราะอาจจะทำให้มือถือของเรานั้นเสียหายหนักมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับให้เอาเครื่องนั้นเข้าเข้าศูนย์หรือว่า ให้ช่างผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ดูแลนะครับ แล้วก็ yukifix ทั้ง สิบหก สาขานะครับ มีบริการนะครับ ซ่อมหน้าจอ เครื่องตกน้ำเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอนะครับ แล้วก็หูฟังไม่ได้ยินหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะครับ กล้องเสียแบตเสื่อมนะครับ ที่ yukifix พร้อมให้บริการครับผม และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดติดตามกดหัวใจแล้วแชร์เพื่อนๆได้รับชมกันเยอะๆด้วยนะครับ และถ้ามีคำถามกดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ